สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ รายการใครๆก็เข้าครัวกับผมเชฟโป้งนะครับหวังว่าคุณผู้ชมยังคงได้มีโอกาสติดตาม แล้วก็เอาสูตรที่เราเคยทำไว้นะครับ ไปลองทำดูที่บ้านนะครับ ก็เอาไปทำแล้วเป็นยังไงติชมมันเข้ามาได้นะครับ มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ ปัญหาอุปสรรคหรือว่ามีข้อดีข้อเสียอะไรนะครับ ในการทำครัวของคุณผู้ชมนะครับ เอามาแชร์มาแลกเปลี่ยนกันนะครับ เราก็จะมี ข้อแนะนำนะครับ มาแชร์กันครับผมวันนี้ผมมีเมนูอร่อยๆสำหรับคนที่ชอบทานปลามาฝากนะครับคุณผู้ชมถ้ามีโอกาสได้ไปดูในเทปที่เรา แล่หรือว่า fillet ปลากระพงนะครับ นี่เป็นหนึ่งใน ผลพลอยได้จากเทปนั้นนะครับ เราได้ fillet นั้นเอามาทำเมนูนี้นะครับ เมนูนี้ผมจะเรียกมันว่า ปลากระพงทอด ซอสครีมนะครับเสิร์ฟกับเฟนเนลนะครับส่วนผสมมีอะไรกันบ้างมาดูกันเลยจ้ะ โอเคครับอย่างแรกนะครับ เรามี fillet ของปลากระพงหรือว่า sea bass นะครับ อันนี้เป็น มะเขือเทศนะครับ เราเป็นแบบที่มาทั้งก้านทั้งพวงเลย เราจะเสิร์ฟให้มันดูสวยงามนะครับคุณผู้ชมก็หาซื้อได้ตามซุปเปอร์ทั่วไปนะครับ อันนี้อาจจะค่อนข้างมีราคานิดนึงนะครับ เพราะว่าเขาขายความสวยงามด้วยนะส่วนใหญ่จะมาในแพ็กเกจที่สวยทีเดียวนะครับ ก็อันนี้ก็แล้วแต่ถ้ารู้สึกว่าโอ๊ยไม่เอาไม่จำเป็นก็มะเขือเทศธรรมดาก็ได้ แต่อันนี้เราให้มันดูเท่ๆเหมือนกันนะคุณผู้ชม <laughs> นะครับ อันนี้คือเฟนเนลที่ผมเอาไปซอยนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าเฟนเนลหน้าตาเป็นยังไง คลิกเข้าไปดูได้นะครับ เรามีรูปเฟนเนลให้คุณผู้ชมดูแล้วนะครับอันนี้ผมเอามาสไลด์ซอยเพื่อ เวลาเอามาทานมันจะได้แบบเป็นกรุบๆเคี้ยวพอดีคำนะครับ ส่วนที่เห็นนี่คือ new potato นะครับ นี่คือชื่อภาษาอังกฤษของเขานะ ถ้าเรียกเป็นไทยก็คือก็มันฝรั่งลูกเล็กนะครับนะฮะก็จะได้ เขาเรียกว่าไงอะรสสัมผัสด้วยขนาดที่เขาเล็กเนี่ยมันก็เพลินๆดีนะ อันนี้ผมเอาไปต้มมาก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาเอามา sauté หรือว่าเอามา ทอดกึ่งผัดนะครับเอามาเป็นเครื่องเคียงของเรานะครับ อันนี้ก็จะให้คาร์โบไฮเดรตนะครับ อันนี้ที่เห็นคือ fish fumet นะครับ วิธีทำเข้าไปดูได้ผมทำให้ดูแล้วนะครับ เรามีเทปที่ทำ fish fumet อยู่ fish fumet ก็คือสต๊อกปลานั่นเองคุณผู้ชม อันนี้เป็นเนยครับ เนยจืด แป้งนะครับอาจจะสงสัยเฮ้ยเอามาทำอะไรวะ3ตัวนี้จะมาเป็นซอสของเรานะครับ และนี่คือพาสเล่นะครับ เราจะเอามาโรยให้มันได้กลิ่นได้รสชาติและสีสันที่สวยงาม แค่นี้เองคุณผู้ชม อย่าเพิ่งคิดว่ามันยากมันง่ายมาก ผมจะพยายามทำให้มันง่ายที่สุดเพื่อคุณผู้ชมสามารถทำไปด้วยกันได้นะครับ มาเริ่มกันเลยครับ โอเคครับคุณผู้ชมผมจะมาเริ่มที่การปรุงปลาของผมก่อนเลยนะครับเหมือนเคยคุณผู้ชมเกลือ ผมจะปรุงแต่ด้านเนื้อนะครับด้านหนังผมไม่ปรุง เพราะว่าเราเสิร์ฟทั้งหนังนะฮะหนัง เรา ทอดให้มันได้สีบราวน์สวยงามให้มันเป็นสีน้ำตาลเข้มๆนะครับ โอเคแล้วก็พริกไทยเกลือพริกไทยจากนั้น น้ำมันมะกอก ฟืด ด้านหนังก็สัมผัสน้ำมันมะกอกด้วยเพราะว่าเราจะทอดจากด้านหนังเอาลงก่อนนะครับกระทะผมเป็นใช้กระทะเทฟลอนแบนนะครับมันจะได้มีผิวที่เรียบสัมผัสความร้อนได้อย่างทั่วถึง นะครับตอนนี้ ผมจะเอาปลาของผมทอดเลยคุณผู้ชมนะง่ายๆโอเค ผมเร่งไฟค่อนข้าง แรงขึ้นมานิดนึง โอเค ทีนี้พอปลาเสร็จแล้วเนี่ยกระทะใบเดิมเดี๋ยวเราจะมาใช้ ปรุงเครื่องเคียงของเขาต่อนะฮะก็จะมีเฟนเนลกับ มันฝรั่งนะครับอีกส่วนหนึ่งคุณผู้ชม เจ้ามะเขือเทศเนี่ยเดี๋ยวผมจะปรุงเกลือพริกไทยและโรยน้ำมันมะกอกเอาเข้าเตาอบนะครับที่200องศาทิ้งไว้ประมาณ15นาทีถึง20นาทีแล้วมันก็จะออกมาเป็นมะเขือเทศ อบออกมาแบบเขาเรียกว่าอะไรกึ่งๆจะเป็น sun dry ฮะมันจะแห้งๆแล้วมันจะหวานมากเลยคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราจัดการกับเจ้านี้ก่อนนะครับ ผมละเอาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปที่ผมจะทำนะฮะเตาคู่กันที่เห็นอยู่นะคุณผู้ชมผมจะปรุงซอสนะครับซอสของเราง่ายมาก ตอนนี้ผม ตั้งหม้อไฟอ่อนไว้นะครับผมจะใช้ เนยลงไปประมาณ โทษนะฮะ1ช้อนโต๊ะ ละลาย นะครับ โอเคผมแอบบอกไว้นานนิดนึงมันก็เลยดูร้อนไปหน่อย นะครับโอเคหลังจากนั้นผมจะต่อด้วย แป้งครับ ลงไป1ช้อนปริมาณเท่ากันแล้วผมตี ให้มันเข้ากันคุณผู้ชม ตีให้มันเข้ากันเลยระหว่างเนยกับแป้งนะครับ โอเค หลังจากนั้น ผมจะลง fish fumet หรือว่า fish stock ลงไป นะครับ ลงไปส่วนหนึ่งก่อน เราค่อยๆเพิ่มไปทีละนิด โอเค กลับมาทางกระทะปลานะครับเราก็จะทอดด้าน อ๋อผมลืมบอกไปปกติแล้วถ้าทอดด้านหนังเนี่ยจะเริ่มทอดประมาณ2นาทีครึ่งถึง3นาทีนะครับแล้วเราจะกลับ ทอดด้านเนื้อต่อ โอเค คุณผู้ชมเห็นไหมได้สีที่สวยงาม ด้านเนื้อเนี่ยเราจะทอดประมาณนาทีครึ่งถึง2นาทีที่ผมต้องประมาณไม่บอกเป็น เป๊ะๆนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าชิ้นแต่ละชิ้นมันไม่เท่ากันนะคุณผู้ชม เราก็ต้องเผื่อไว้ด้วยนะฮะถ้าชิ้นใหญ่เราไปทอดน้อยมันก็ยังไม่สุกใช่ไหม โอเค นี่คือในส่วนของซอสนะครับเราใส่ fish fumet ลงไปแล้วเราก็เคี่ยว นะครับตั้งให้เดือดก่อนก็ได้นะครับเราค่อยๆมาใช้ไฟอ่อนเคี่ยวให้มันงวดงวดงวดให้มันได้รสชาติ โอเค ทีนี้ซอสของผม มันก็เลยแต่เคี่ยวแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาชิมปรุงรสกันอีกทีหนึ่ง ส่วนปลา นะครับเดี๋ยวผมเช็คก่อน ว่ามันใช้ได้หรือยังนะครับ ยังครับยังไม่ได้ ให้มันไปทั่วๆหน่อยเพราะว่าผมไม่อยากให้มันไหม้ นี่ผมที่กลับมาที่ซอสนะครับผมต้องใช้ไฟอ่อนละเคี่ยว ให้เขางวดนะครับให้รสหวานธรรมชาติของใน fish fumet มันออกมารวมกับเนยกับแป้งของเราด้วยนะจะได้กลิ่นเนยหอมๆนะครับแป้งก็จะทำให้มัน เขาเรียกว่าอะไรอะ น้ำซอสมันก็จะมีความหนาแน่น นิดนึง โอเคครับกลับมาดูปลาของเราเป็นยังไงบ้าง เกือบได้ละนิดนึง โอเคผมพยายามจะเอาส่วนที่มันไม่ได้สัมผัสกับกระทะครับมันจะมีส่วนปีกๆอยู่ให้มันสัมผัสกระทะความร้อนจะได้ เข้าไปในเนื้อโอเค กดนิดนึง ข้างในมันยังมีความเป็นน้ำๆอยู่นะให้ความร้อนมันเข้าไปถึงเราจะไม่ทำให้เขาแห้งจนเกินไปคุณผู้ชม ปลานะครับเวลาเราทอดด้านละครั้งนะครับพอเรากลับแล้วเราจะไม่กลับไปทอดอีกนะฮะก็ดังนั้นเวลาต้องกะระยะเวลาให้มันแม่นๆไปเลยโอเคทีนี้ ปลาผมพอแล้วผมเอาออกมาพัก โอเค คุณผู้ชมกระทะเดียวกันหลังจากนั้นนะฮะ ผมจะทอด เฟนเนลนะครับ เดี๋ยวก่อนก่อนจะทอดเฟนเนลผมเปลี่ยนใจ ผมทอดมันฝรั่งก่อนเกลือ นะครับ พริกไทย น้ำมันมะกอก คลุกเคล้าให้ทั่วนะครับตอนนี้มันเริ่มร้อนจัดแล้วผมหนีบไฟก่อน นะครับคลุกเคล้าให้ทั่วแล้วก็เอา ด้านหน้าของเขานาบลงไปเลยคุณผู้ชม ฟืดลงให้ โอเค เราต้มมาแล้วนะครับจริงๆแล้วเจ้า นิวเวเรโต้ของเราเนี่ยมันสุกแล้วล่ะแต่ว่าเราจะทอดนะครับให้มันได้สีแล้วเราก็จะเขย่าเขย่าผัดกึ่งผัดผัดเรียกว่าโซเต้นะครับให้มันได้สีได้กลิ่นนะครับและมีรสสัมผัสที่กรอบๆหอมๆนิดนึงนะครับ โซเต้กับคั่วเนี่ยจริงๆผมจะเรียกว่าไงเนี่ยมันแทบจะคล้ายกันเลยอ่ะแต่ถ้าเกิดว่า แต่ผมไม่สามารถบอกได้ว่ามันคืออย่างเดียวกันเพราะว่าถ้าพูดแบบนั้นเนี่ยมันผิดแน่ๆแต่ว่าถามว่าแล้วมันต่างกันยังไงนะฮะ คั่วเนี่ยจริงๆแล้วแทบจะไม่ใช้น้ำมันเลยแต่โซเต้เนี่ยเราต้องใช้น้ำมันด้วยนิดนึง หรืออาจจะมากกว่านิดนึงก็แล้วแต่นะครับแล้วเราก็จะใช้วิธีการแบบเหมือนกับผัดเร็วๆนะครับซึ่งมันก็ไม่ใช่การผัดนะผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะครับมันต้องอธิบายให้ดูด้วยท่าทางหรือ action หวังว่าเราจะ ได้เขาเรียกว่า หาความชัดเจนอันนี้มาอธิบายให้คุณผู้ชมเข้าใจอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าผมเน้นย้ำนะครับว่า โซเต้กับคั่วไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะฮะมันใช้สองคำนี้ใช้แทนกันไม่ได้นะครับ นี่ผมก็เคี่ยวซอสนะฮะตีให้มันข้นๆ ส่วนของเจ้า มันฝรั่งนี่ดูสิ โอเคผมจะให้สีมันเข้มกว่านี้หน่อย แอบดูหน่อย โอเคนี่ผมเร่งไฟขึ้นมาแล้ว โอเคนะฮะเพราะผมต้องการสี ไม่ต้องห่วงเรื่องความสุกเพราะมันสุกมาแล้วนะครับเราต้มแล้วมันเป็นเทคนิคของ เชฟอาหารตะวันตกส่วนใหญ่เลยที่เขาเวลาเขาจะปรุงผักอะไรเงี้ยครับให้มันได้ความสุกตามที่เขาต้องการเนี่ยเขาก็จะเอาไปลวกก่อนนะครับ เพราะว่าไม่งั้น มันจะควบคุม เวลาไม่ได้คุณผู้ชมโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นของพวกผักที่มีสีเขียวเนี่ย ผ่านความร้อนนานๆสีเขียวมันจะหาย ซึ่งถือว่าผิดกติกามากนะครับในสายอาหาร ถ้าเกิดว่าเราเสียสีเขียวของเขาไปเท่ากับว่าอาหารจานนั้นเนี่ยเสิร์ฟไม่ได้ละนะครับถือว่าคุณภาพตกเลยนะครับ ถ้าสอบก็ไม่ผ่าน โอเค อาจจะดูเหมือนยุ่งยากแต่จริงๆมันไม่ยุ่งยากเลยคุณผู้ชมเชื่อผมทำง่ายมากนะครับ โอเค นี้ผมจะกลับด้าน มันฝรั่งละ นี่ครับ จะเริ่มโซเต้มันละ โอเคคุณผู้ชมตอนนี้มันของผมอะได้ละผมพอใจละ ผมพอแค่นี้เอาออก นะครับออกมาพักไว้กับปลาเนี่ยแหละ หลังจากนั้นมันมีน้ำมัน ติดอยู่ในนี้อยู่แล้วผมลง เฟนเนลต่อเลย นะครับ เฟนเนลนี่เวลาจะปรุงนี่ระวังนิดนึงนะฮะเพราะกระทะนี้มีทั้งเกลือพริกไทยอยู่แล้วด้วยนะฮะเปื้อนมาจากปลากับ potato นะคุณผู้ชมต้องระวัง แต่ก็อาจจะต้องเพิ่มแหละเพิ่มนิดนึง นิดหน่อยพอไม่ต้องเยอะมากนะครับแต่ว่าพริกไทย แล้วแต่ชอบนะครับผมชอบผมก็ใส่เพิ่มไปให้มันหอมไปในทางเดียวกัน นี่ใช้ไฟแรงผัดเลย นะครับให้เขา สุกแต่ยังกรอบคุณผู้ชม เร่งไฟแรง โอเคมาดูที่ซอสของเราโอเคงวดลงไปเยอะเลยซอสนี่ผมยังไม่ได้ปรุงเลยนะคุณผู้ชมผมจะให้มันงวดอย่างที่ผมต้องการก่อนนะครับแล้วเราก็จะปรุงด้วยเกลือพริกไทยนะครับแล้วจบด้วยเนยนะครับ จะได้มีความ เข้มข้นหอมๆ โอเคคุณผู้ชมเฟนเนลของผมใกล้ได้ละ ประมาณนี้แหละ ให้มันกรอบๆผมปิดไฟแล้วแล้วผมก็พักมันไว้ในกระทะนี่แหละ โอเคทีนี้เรามาจริงจังกับซอสของเราแล้วคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะปรุงซอสแล้วเดี๋ยวผมชิมก่อนว่าตอนนี้รสชาติมันเป็นยังไง สำคัญมากนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมต้องชิมก่อนนะว่า ซอสของคุณผู้ชมรสชาติเป็นยังไงอยู่ มันอาจจะหวานอยู่แล้วเค็มอยู่แล้วถ้าคุณผู้ชมแบบมั่นใจมากโยนเกลือปุ๊บลงไปเวลามันเค็มจัดแล้วมันแก้ยากนะคุณผู้ชม ผมอยากใช้คำว่าแทบจะแก้ไม่ได้เลยด้วยนะฮะ อย่าคิดว่ามันจะแก้ได้เสมอคือจริงๆมันก็แก้ได้แหละครับแต่ว่า พวกซอสหรือว่าอาหารถ้าลงต้องแก้รสชาติแล้วอะคุณผู้ชม มันไม่อร่อยเท่ากับเวลาเราปรุงอย่างเฉียบคมอะเชื่อผม โอเคผมลงเกลือไปนิดนึงละ พริกไทย ลงเกลือนิด ตอนนี้มันเริ่มข้นแล้วนะครับเพราะมันงวดแล้ว ซอสจะออกหวานนะครับเพราะว่าฟิชฟูเม่เราเคี่ยวไว้นาน รสชาติของปลามันจะออกมาดังนั้น สต๊อกปลากลายเป็นซอสปลาเสิร์ฟกับปลาโอ้โหอร่อยมาก นี่ผมจะตีให้สีมันค่อนข้างเป็นน้ำตาลเข้มๆนิดนึงสวยงามนะครับโอเคคุณผู้ชม เสร็จเรียบร้อยแล้วซอสของผมก็โอเคแล้วผมพักไว้แล้วนะครับ จัดจานกันเลยครับ โอเคครับขั้นตอนการจัดจานคุณผู้ชมเห็นไหมว่ามะเขือเทศที่ผมบอกเมื่อกี้ที่เราอบออกมาหน้าตามันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะดูแบบเหมือนจะแห้งเหมือนจะแบบโอ้อาจจะดูแบบ มันติดๆนะแต่รสชาติของมันคุณผู้ชมใช่ไหมมันหวานหอมอมเปรี้ยวอร่อยมากจัดลงจานเรียบร้อย ต่อด้วย เฟนเนลผัดของเรา นะครับผมจะเอาลงตรงกลางเลยเดี๋ยวเอาปลาวางบนนี้แหละคุณผู้ชม โอเค อันนี้ ลงให้หมดเลยคุณผู้ชม จะได้ ต้องเหลือนะทำแล้วกินให้หมด โอเค ครับต่อด้วย มันฝรั่ง นะครับมันฝรั่งนี่ผม จับวางเอาแล้วกันเอาแบบยังไงดีประมาณนี้ ให้มัน ดูเก๋ๆหน่อย นิดนึงอันนี้ 3-4 ลูกพอเดี๋ยวอิ่มเกิน3 ลูกพอละ แล้วก็พระเอกของงานนะครับ ปลาวางครอสอย่างนี้เลย ทีนี้ซอสขาดไม่ได้คุณผู้ชม ทำอยู่ตั้งนาน จะราดยังไงดี ผมจะเอาให้คุณผู้ชม ดูง่ายที่สุดนะเทเลย ประมาณนี้คุณผู้ชมง่ายๆเราทำทานเองไม่ต้องสนใจอะไรมาก นี่ให้มันดูเปื้อนๆนิดนึง เสร็จเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมดู ปลาทอดซอสครีมกับเฟนเนลนะครับอุดมสมบูรณ์อร่อย ผมทนไม่ไหวละขอตัวไปทานก่อนนะครับ